ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันเลยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เอวแน่นนะครับคันนี้บูชสลักก็แน่นแล้วนะครับทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำการเก็บระบบให้เรียบร้อยหมดแล้ว ใบมีดโอเคนะครับผมแรงดี ตัวเดินเดินเท่ากันปกตินะครับ ก็ กดตัวปกตินะครับผม แรงดีเลย บุ้งกีนะครับ บุ้งกี อาร์มนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อรถจากบริษัท CNPTractor เราไปแล้วก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์สวิงกันนะครับ บูชสลักแน่นนะครับ มอเตอร์สวิงโอเคนะครับผม สวิงบูมครับ ทำงานปกติทุกส่วนครับแรงดีครับ